สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ สิบหก นะครับ สิบหก กันยานะครับ วันนี้เราจะมาผมจะมาประกอบตัวแชสซีของ Boom Racing นะครับ เป็นตัวแชสซีสำหรับใส่ตัวบอดี้เปิดประตูได้ของ Land Rover นะครับ มันก็จะให้เขาให้มาเป็นแชสซีแบบนี้เฉยๆครับ แล้วก็ให้เกียร์แยกมา ให้คานแยกมา ชุดนี้ก็ไม่มี ไม่มีโช้คกับไม่มียางนะครับ ไม่มีล้อไม่มีโช้คไม่มียาง แต่มีเพลามีคานมี มี เกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เผื่อเราชอบ ชอบ สร้างรถเองเราก็จะได้มี ความสูงของโช้คในดวงใจนะครับ ว่าอยากจะได้สูงหรือต่ำแค่ไหนล้อเป็นแบบไหนยางเป็นแบบไหน เพราะว่าโดยปกติยางที่เขาให้มาก็ไม่ค่อยเกาะนะครับ คือเขามาให้ ยางล้อก็ไม่ค่อยสวย ถ้าเกิดว่าอยากใส่แบบคลาสสิกก็จะได้ซื้อทีเดียวจบไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อมาแล้วก็ขายออกแล้วก็ซื้อใหม่เพื่อที่จะ ให้ได้ถูกใจเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะครับว่า มันจะยากง่ายยังไงครับ แต่ว่าในกล่องนี้เขาก็ไม่มีคู่มือมาให้นะครับ ไม่มีคู่มือมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัว ชุดที่เขาประกอบมาจากโรงงานเสร็จแล้วเนี่ย เอามาเป็นตัวอย่างแล้วเราก็จะได้ประกอบตามเขานะครับ เพื่อความถูกต้องนะฮะ เนี่ยใช้นี้เป็นเป็นเป็นตัวต้นแบบแล้วก็เดี๋ยวก็ประกอบตามเข้าไป นี่คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าเขาให้ อะไรมาบ้างนะครับ ก็อันดับแรกก็เป็นแชสซีนะครับ แชสซีก็ตัวแชสซีก็จะมีตัว หูยึดโช้คเนี่ยก็จะมีเจาะรูไว้ให้นะครับแปดรูไว้สำหรับขยับโช้ค ขยับโช้คขึ้นลงหรือว่าบิดซ้ายบิดขวานิดหน่อยเผื่อเราจะ ยืดตัว ตัวคานมาข้างหลังได้นะครับ มันก็มีคานมาให้ คานมานี่คานหน้านี่คานหลังประกอบมาแล้วนะครับจากโรงงาน เรียบร้อย แล้วก็มีเพลา เพลาของบูมนี่ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขานะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวแดงๆเงี้ย เป็นแหวนมาให้ เพื่อแบบที่มันจะเหมือนนะครับ อันนี้เป็นเกียร์กลางไอ้เพลากลาง แล้วก็มีลิงก์ มีชุดชุดชุดลิงก์ตามนี้นะฮะ สายรัดแบตแล้วก็หัวมอเตอร์ อยู่ตรงนี้ในนี้เป็นหัวแบบเฉียงนะครับยี่สิบฟัน แล้วก็ตัว หกเหลี่ยมสำหรับล็อกล้อนะครับ แล้วก็น็อตถุงน็อตต่างๆ เกียร์ นี้เกียร์ก็ทำเหมือน อาร์ ซี โฟร์ เป๊ะเลยนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ เกียร์บูม เป็นฟันเฉียงนะครับ ฟันเฉียงก็บอกว่ามันรับแรงได้ดีครับ เนียนเนียนกว่าฟันตรง เดี๋ยวเรามาประกอบไปเดี๋ยวจะพามาดูเป็นช่วงๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่เกียร์อันนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เกียร์กลางนะครับ เกียร์กลางเนี่ยก็จะมีน็อต สอง สอง สองรูนะครับสองตัวคืออันนี้กับอันนี้นะครับ ซึ่ง น็อตเนี่ยจะอยู่ในถุง ในถุงของเพลาเพลาเพลาสั้นนะครับ คือมันมีมาให้สองถุงนะครับถุงหนึ่งก็จะมีน็อตแบบนี้ ชุดหนึ่ง แต่สำหรับน็อตตรงเกียร์กลางเนี่ยมาอยู่ในถุง ถุงสำหรับตัว เพลาเพลาเชื่อมระหว่างตัว เกียร์หน้ากับเกียร์ transfer นะครับแยกมามีอยู่สองตัวนะครับ พอเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้เราก็จะใส่เพลานะครับ ใส่เพลาตรงกลางเนี่ย ก็ใส่เพลาก่อน ใส่เพลาเสร็จแล้วก็ ใส่เพลาก็ต้องมีพวกเนี้ยคือสมมุติว่าใส่ได้แล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ ประมาณแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอา เกียร์ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะครับสำหรับวิธีใส่ เพลากลางนะครับอันดับแรกก็ มันจะมีเพลาตัวนี้อยู่ นะ ตัวตัวเล็กเนี่ยนะครับก็อันดับแรกมันจะมีตัว spacer สีดำๆมาให้ มีมาให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ก่อน ใส่เข้าไปในนี้ หนึ่งอันเพื่อ มันจะมีระยะอยู่นะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยประคองเพลานะฮะ หลังจากนั้นก็เอาตัวแดงๆนะครับ สำหรับตัวแดงๆเนี่ยมันจะมีฝั่งนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ มีรูแล้วก็จะมีเกลียวอยู่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีเกลียวนะครับเราเราก็เอาตัวฝั่งที่มีเกลียวอะ เอาไว้ ข้างบนเพื่อที่ได้ไขง่ายนะครับแล้วก็ วางไปให้มันตรง แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็ใช้ตัวหนอนนะครับ ตัวหนอน เห็นไหมหนอ นี่ตัวหนอนใส่กับ หกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ แล้วก็ มันจะมีรูอยู่ก็ไขให้ตรง อืม ก็ไขให้แน่นเลยนะครับ ไขแน่นเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นออกมา แบบนี้ อันแรก นะก็คือตรงนี้เป็น แหวน spacer ที่เขาให้มานะครับสีดำๆแล้วก็ตามด้วยเพลา เสร็จแล้วก็ เพลาเนี่ยมันก็จะมีตัวเดือยตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็เอาจระบีใส่สักหน่อยก็ได้เพราะว่า มันจะเสียบเข้าไปแบบนี้ก็อาจจะแบบมี ระยะ หมุนเวลาหมุนอะไรประมาณนี้ก็ใช้ อันนี้เขาไว้เผื่อตั้งระยะแบบว่าห่างหรือว่าชิดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เวลาเวลามันถึงเวลา ใส่เข้าไปในเกียร์หน้าแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ขยับไม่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 เหมือนโตเพลาเพลายาวนะครับ อันนี้มันจะ fix ค่อนข้างอยู่กับที่นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามา ต่อ อพอหลังจากใส่สั่งใส่เพลาตัว transfer เสร็จแล้วนะครับเราก็ จะมาใส่กับตัวเกียร์นี้ด้วยนะครับ คือตัวนี้อันนี้เอาให้เห็นชัดๆก็คือตัว ตัวน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยมีหน้าที่ เข้าไปเป็นตัวสลักนะครับฝั่งหนึ่งจะมี มีเกลียวนะครับมีเกลียวอีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับแล้วก็ดูว่าส่องส่องดูว่าอันเนี้ยอีรูเนี้ยแดงๆเนี่ยฝั่งหนึ่งจะมีเกลียวฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับ มีเกลียวมันก็ได้มันจะได้ไขล็อกเข้าไปได้ง่ายนะครับ เอาเกียร์มานะครับ เกียร์มาแล้วก็ใส่ตัว spacer ก่อน spacer ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่เพลานะครับ ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้ก็เล็ง ฝั่งนี้มันจะมีรูสำหรับ ใส่น็อตนะครับแล้วก็อันนี้ก็อ้านะครับอ้าดึงอ้าแชสซีออกแล้วก็ แล้วก็อ้าใส่เข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีน็อตมาให้นะครับในถุง จะมีน็อตไซส์เดียวกันสามตัวนะครับ สามตัวประมาณยาวประมาณสิบสองมิลนะครับ สิบสองมิล ก็ใส่ด้านนี้ อันนี้หลังจากใส่เกียร์กลางกับ transfer เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาทรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้น็อต สองตัวนะครับยึดเกียร์กลางนะครับฝั่งนี้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวเพลากลางนะครับ ถ่าย มาเกียร์มา transfer แล้วก็ออกไป เพลา ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่คานหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่หลังจากใส่เกียร์นะครับเสร็จแล้วเราก็มา ใส่ลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ใช้ตัวนี้นะครับ มีมาให้สี่ สี่ชิ้นนะครับลิงก์ ความยาวก็คือหนึ่งร้อยสิบหกนะครับจากรูถึงรู หนึ่งร้อยสิบหกจากรูถึงรู ก็ใช้น็อต ขนาดนี้ น็อตก็ประมาณ สิบห้ามิลนะครับตัวสิบห้ามิลความยาวสิบห้ามิลสี่ตัวนะครับก็อันนี้ใส่ไปแล้วสอง หนึ่ง สองนะครับ หนึ่งอันสองอันสามอัน ใส่อีกอันแล้วก็ใส่ตรงนี้ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์สองนะครับ อ้าวก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับลิงก์ ลิงก์ล่างนะครับสี่ลิงก์ เรามาใส่เพลานะครับ เพลาที่เขาให้มาก็เป็นแบบนี้ครับ จากรูถึงรูนะครับประมาณแปดสิบห้ามิลนะครับรูนี้ถึงรูนี้ แปดสิบห้ามิลแล้วก็ยืดได้ ขนาดนี้เลย ประมาณนี้นะครับจุดยืด ก็ตรงนี้ถ้าเกิดใส่จระบีก็จะดีนะครับเพราะว่า พอมันเป็นเพลา ข้างล่างเนี่ยเวลา วิ่งเนี่ยมันก็จะมีการให้ตัวนะครับมันจะได้ คล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่เพลาแล้วก็เพลา จะมีสองเส้นอย่างนี้นะครับ ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็นตัวตัวตัวเมียเนี่ย เราก็เอามาวางเอามาใส่ฝั่งนี้ นะ เป็นแบบนี้ฝั่งตัวเมียไว้ฝั่งนี้ฝั่งตัวผู้เอาไว้ ติดกับคานนะครับติดกับคานฝั่งนี้ นี่อย่างนี้ ติดกับคานอย่างนี้อันนี้คือฝั่งตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ฝั่งตัวเมียกัน ตรงนี้เราก็ใส่เพลาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ สองฝั่งเลยนะครับจะใส่แล้วก็ใส่สองฝั่งเลย อย่าลืมนะครับก็ใส่ spacer เข้าไปก่อนนะครับ spacer เข้าไปแล้วก็ตามด้วย ตัวเพลานะครับ หลังจากใส่ตัวเพลาที่ตัว ชุดเกียร์แล้วนะครับเราก็ มาใส่ที่ตัวเพลาบ้างนะครับเราใส่เพลาหน้าก่อนนะครับก็ อันดับแรกก็ ใส่ spacer ก่อนนะครับ วันนี้ ใส่ spacer พลาสติกมา ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ ตัวนี้นะครับตัวตัวแหวนเนี่ย แหวนสีแดงเนี่ย ใส่คู่กับตัวหกเหลี่ยมที่เป็นตัวหนอนนะครับแต่ว่า ก็ก่อนที่จะใส่นะครับเราก็ ลองหมุนดูก่อนนะครับว่ามันหมุนได้ สุดเกลียวไหมนะครับเพราะว่ามันให้บางอันก็ไม่ไม่สุดนะครับ อ่านี้พอสุดเกลียวใช้ได้ก็ คลายออกมาใหม่แล้วเดี๋ยว เราก็พร้อมที่จะใส่ของจริงนะครับ ก็ ใส่ อืม แน่นเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ถ้าจะให้ดีก็ ใส่ล็อกไทด้วยนะครับ จะได้ แน่นนะครับ ใส่ล็อกไทสีฟ้าก็พอนะครับ ข้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ข้างหลังต่อ อ่าหลังจากใส่เพลานะครับกับคานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ มันจะเป็นทรงนี้นะครับรูปทรงนี้เวลาใส่ก็ ก็พยายามให้เอาตัวระนาบ ตัวตัวเนี้ย ตัวที่มันเป็นจุดๆเนี่ยครับอย่างเงี้ย จุดนี้กับเนี่ยให้มันตรงกันนะครับ ให้มันตรงกัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวลิงก์ข้างหลังนะครับลิงก์ลิงก์บน ลิงก์บนก็ใส่ตรงนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งอัน อีกอันหนึ่งก็ใส่ตรงนี้ นี่นะฮะ จะมีเป็นแบบลิงก์แบบบิดๆนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้ ใส่เลย แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์สองนะครับ ใส่ให้พออยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาไขแน่นอีกทีแล้วก็อันนี้ก็ ใส่กับตัวคานนะครับด้านหลังตรงนี้ ตอนนี้เราก็ใส่ตัว คานด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสี่ลิงก์นะครับแต่ว่ามันยังไม่มีตัว โชคนะครับ ก็ตัว ลิงก์บนเนี่ยนะเนี่ยสองอันนี้นะครับ ลิงก์บนนะเดี๋ยวให้ชัดๆก่อน ลิงก์บนสองอันนี้นะครับ สองอันนี้ จะ มีความยาวใกล้เคียงกับตัวลิงก์ ลิงก์หน้านะครับสามลิงก์ก็คืออันนี้ แต่ว่าลิงก์หน้าอันนี้จะสั้นกว่านะครับก็เป็นข้อควรระวังก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่ ข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นมันจะคานมันจะเบี้ยวเบี้ยวไม่ center นะครับ อันนี้มันจะ center นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางงั้นถ้าเกิดว่าใส่อันนี้ไปข้างหนึ่งยาวปุ๊บข้างหนึ่งสั้นมันก็จะมันจะ เบี้ยวออกไปนะครับอันนี้เอาไว้ เอาไว้โยงด้านหน้านะครับตัวตัวสั้นสุดนะครับ มีตัวสั้นมาให้สามชุดอันนี้คือสั้นสุดไว้ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้างหน้าต่อนะ นี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มีโช้คนะครับคือมันจะเป็นอย่างนี้อ่า ถ้าเกิดมีโช้คยึดอยู่มันก็จะไม่เป็นท่านี้นะครับ อันนี้รุ่นนี้ไม่มีโช้คไม่มีล้อไม่มียางมานะครับ ถ้ารุ่นนี้ก็จะมี โช้คมีล้อยางมาเรียบร้อย นี้สำหรับตัว body ไม่เปิดประตูนะครับ เป็นแบบนี้ อืม ก็ประกอบไม่ยากนะครับ ประกอบไม่ยากก็น็อต ก็จะมีน็อตที่ยังไม่ได้ใช้อีกก็ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้มีทั้งน็อตตัวเมียตัวผู้แล้วก็มีตัวน็อต ตัวแหวนของเพลานะครับอีกสองอันที่ไม่ได้ใช้ ตัว spacer แล้วก็ตัว น็อตสลักสำหรับเพลา ก็ spare เขา spare ไว้ให้นะครับแล้วก็ตัว ตัว spacer สำหรับใส่โช้คนะครับเพราะว่า ถึงไม่มีโช้คมาให้แต่เขาก็มี spacer มาเผื่อไว้ให้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องใส่ ก็ถือว่ารอบคอบนะครับคุ้มค่า ครับก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบตัว คานของ TEAM RAFFEE ที่ตัวไม่มีโช้คนะครับ ไม่มีโช้คมาให้นี่ก็จะเป็นห้อยๆแบบนี้นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือหนึ่งนะครับมี หกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ หกเหลี่ยมเบอร์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไว้ไขตัวสลักสลักสลักเพลานะครับ สลักเพลา แล้วก็ ตัวนี้ ตัวบล็อกนะครับไว้ใส่ไว้ไขกับตัวใช้กับตัวตัวเมียนะครับ ตัวเมียของเขาใช้ตัวนี้แล้วก็มีตัว ชุดประแจเป็นปากตายนะครับอันนี้นะครับชุดนี้ อันนี้ไดโซนะครับไปซื้อได้ไดโซ ครับก็ เรียบร้อยครับสำหรับการประกอบ คานแบบไม่มี แชสซีนะครับ อันนี้ใส่สำหรับตัว body ที่เปิดประตูได้ของ TEAM RAFFEE นะครับแชสซีนี่ก็เป็นของ TEAM RAFFEE นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับก็ อย่าลืมนะครับช่องทางของเรานะครับสี่ช่องทางนะครับ เ เว็บไซต์นะครับ Facebook แล้วก็ เว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Instagram นะครับชื่อเดียวกันหมดเลยครับ RC Scale thailand นะครับเข้าไปดูสินค้านะครับก็ เข้าไปในเว็บเลยนะครับ RC Scale thailand นะครับ ส่วนตัวเพจเราก็จะคอยอัพ นู่นอัพนี่อัพสินค้าบ้างนะครับแล้วก็อัพรีวิวนะครับ แล้วก็มีสิ่งน่าสนใจต่างๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็กดติดตามนะครับแล้วก็กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ